สวัสดีครับ ผม ซี เค คา ครับ วันนี้ผมจะมาเสนอเรื่อง สี่ ยี่ห้อรถกระบะในไทยแบรนด์ไหนให้ความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากที่สุด แบรนด์ไหนมีข้อดีอย่างไรนะครับมาผมจะแบ่งมาอยู่ หก หัวข้อนะครับ จะมี เรื่องเครื่อง เรื่องเกียร์ ระบบขับเคลื่อน ระบบความปลอดภัย ช่วงล่างแล้วก็ราคานะครับ แล้วก็จะมีอยู่ สี่ ยี่ห้อหลักในไทยนะครับ จะมี Toyota Isuzu Ford Mitsubishi นะครับผมอ่ะผมมาว่าด้วยกันเรื่องของเครื่องยนต์เลยดีกว่า เครื่องยนต์ที่แรงที่สุดในไทยตอนนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง วาย เอ็น สอง คิว นะครับผมของ Ford นะครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ อ่า แรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบสาม แรงม้าเนี่ย มาตั้งแต่ เอ้ย มาที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ย มาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับผม อ่า ยกนี้นะครับผมขอให้ไปเลยกับเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ยกนี้ผมให้ไปเลยกับ Ford ครับผม เรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของเกียร์นะครับผม เกียร์เนี่ย สี่ หนึ่งในสี่เนี่ยจะเป็นเกียร์ที่เกียร์ที่แปลกออกไปครับ แล้วก็อีกสาม สามรุ่นเนี่ยใช้เกียร์เหมือนกันนะครับ Toyota Isuzu Mitsubishi นะครับ ใช้เกียร์ Aisin หก สปีดเหมือนกันครับ เกียร์ตัวเดียวกันเกียร์สหกรณ์นะครับผม แล้วก็ Ford นะครับใช้เกียร์ สิบ สปีดนะครับ เป็นเกียร์ที่ อ่า มากกว่ากลุ่มเพื่อนในกลุ่มที่ผมจับมือจับมานะครับ แล้วก็เป็นอัตราทดที่มากที่สุด แต่ผมไม่ทราบนะครับว่าที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ย ที่เกียร์สูงสุดของ Ford เนี่ยอยู่ที่รอบเท่าไหร่อะผมไม่แน่ใจนะครับครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็นระบบขับเคลื่อน เอ้ยอย่าเพิ่งสิ เรื่องเกียร์นะครับ ยกนี้นะครับ Ford เอาไปกินเหมือนเดิมนะครับนะ ต่อมาที่ระบบขับเคลื่อน Toyota Isuzu Ford นะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Part Time นะครับผม แล้วก็ยกนี้นะครับ Mitsubishi ได้ได้เอาไปกินนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Super Select four Wheel Drive เวอร์ชันสองนะครับ มีทั้ง ซี เอช Part Time ซี เอช Full Time ในตัวเดียวกัน แล้วก็มี Terrain Management ด้วยนะครับผม นะครับผมยกนี้เรื่องระบบขับเคลื่อน Mitsubishi เอาไปกินนะครับนะ ต่อมาเรื่องระบบความปลอดภัยนะฮะ ก็จะมี สอง ค่ายที่ให้มาเยอะอยู่นะครับ ก็คือ Ford กับ Mitsubishi อ่ะผมขอพูดก่อน Toyota กับ Isuzu จะให้มาเหมือนกันก็คือมี เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมการทรงตัวที่ Toyota เรียกว่า วี เอส ซี นะครับ แล้วก็ Isuzu เรียกว่า อี เอส ซี แล้วก็มี traction control นะครับ แล้วก็มี อ่าตัวช่วยอ่าตัวช่วยตอนจอดคาเนินแล้วครับ แล้วก็ตอนลงเนินนะครับ โตโยต้าเรียกว่า Hill Assist Control Hill Start Assist Control แล้วก็ Down Hill Assist Control ครับ แต่ Isuzu เรียกว่า Hill Start Assist กับ Down Hill Assist Control นะครับ แล้วก็ Isuzu สองพันยี่สิบ นะครับ จะมีตัวที่ต่างกับอ่า Toyota อยู่ สอง สอง เรื่องนะครับ จะมี Blind Spot Monitoring แล้วก็ Rear Cross Traffic Alert นะครับผม อ่า ทุกอย่างเหมือนกันกับ Toyota ครับ ต่างกันแค่ Blind Spot กับ Rear Cross นะครับผม ต่อมาจะเป็นของ Ford กับ Mitsubishi นะครับ อ่า Ford ผมจำได้ว่าจะมีระบบช่วยถอยแล้วก็หมุนพวงมาลัยให้ด้วยครับในอ่า สองจุดศูนย์ Bi Turbo ขับ สี่ ตัวท็อปนะครับ จะมีตอนถอยนะจะหมุนพวงมาลัยให้ด้วยครับ เป็นกึ่งอัตโนมัติแล้วครับ แล้วก็จะเป็น Lane Keeping Assist นะครับ เตือนขณะออกนอกเลนแล้วก็ดึงกลับนะครับผม แล้วก็จะมีเตือนแรงดันลมยางนะครับผม เตือนแรงดันลมยางจะไปโชว์ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามรถคันข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินไปหาเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ขณะที่รถเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็น Mitsubishi นะครับ Mitsubishi มี Blind Spot นะครับ แต่ Ford ไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็ Ford ไม่มี Rear Cross นะครับ แต่อ่า Mitsubishi มีนะครับ แต่ Mitsubishi นะครับจะได้ Cruise Control แบบธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบ Adaptive นะครับ แล้วก็เตือนการชนด้านหน้าตรงเนี่ยมีเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่า Ford นะฮะจะมีระบบช่วยเบรกให้ให้ไหมนะฮะ แต่ผมอ่าไปดูในบัวชัวหน้าเว็บไซต์ของ Ford Ford ได้ทำการเขียนไว้ว่ามีระบบช่วยเบรกด้วยนะครับอ่า Mitsubishi ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบนี้เป็นระบบเด่นแล้วครับ ตัดกำลังเครื่องยนต์ขณะเหยียบคันเร่งกระทันหัน แล้วอ่าเรดาร์ข้างหน้าจับได้ว่าข้างหน้าเป็นกำแพงนะฮะ เครื่องยนต์จะไม่ทำงานเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับผม แล้วก็อ่ากล้องรอบคัน Around View Monitoring Ford ไม่มีนะครับผม แล้วก็ระบบ Auto High Beam มีเหมือนกันนะครับ Ford กับ Mitsubishi อ่าไฟหน้า Auto มีเหมือนกันนะครับ แต่ถุงลมนิรภัย Ford มีมาให้ หก ลูกนะครับ Mitsubishi มีให้มีมาให้ เจ็ด ลูก ต่างกันก็คือที่ใต้หัวเข่าคนขับนะเป็นลูกที่ เจ็ด ของ Mitsubishi นะครับผม ต่อมานะครับผมขอเนี่ยจัดอันดับเรื่องช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างรถกระบะอา รถกระบะสี่ยี่ห้อที่ผมเสนอมานี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ อันดับหนึ่งเลย ผมให้ Ford นะฮะ อันดับสอง Mitsubishi อันดับสาม Isuzu อันดับสี่ Toyota ผมบอกไว้ก่อนนะ อันดับหนึ่งกับอันดับสอง Ford กับ Mitsubishi เนี่ยไม่ต่างกันมากนะครับ คืออันดับหนึ่งเนี่ย Ford เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแน่นแข็งแกร่ง แต่มีความรู้สึกเป็นไม้หนีบกระโหลกนิดๆนะครับเดิน อ่าอารมณ์ของความเป็นรถกระบะนะครับผม แต่มิตซูบิชิเนี่ยจะให้อารมณ์ความเป็นรถเก๋งมากกว่านะครับ แต่ไม่ใช่ความหนักหนักแน่นเหมือนความเป็นความหนักแน่นของความเป็นรถกระบะเนี่ยจะจะไม่มีเท่าฟอร์ดครับ แต่ว่าจะได้ความนุ่มสบายแบบรถเก๋งอันดับสามเนี่ยอีซูซุนะครับ ก็ไม่ได้ต่างกับฟอร์ดมากนะครับ แต่ก็ความชอบของผมคือชอบมิตซูบิชิมากกว่าอีซูซุนะครับอันดับสุดท้ายเลยครับโตโยต้าครับ ผมบอกเลยครับ ม้าดีดกะโหลก
ม้าดีดกะโหลก
แย่มากเลยครับ คือผมขี่เนี่ยแบบกระเด้งกระดอนนะครับ ไม่ไหวเลยครับผม แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมจะมาเสนอในวันนี้นะครับ คือเรื่องราคาไม่รวมส่วนลดแต่ละศูนย์บริการจะให้ท่านนะครับผม แพงสุดเนี่ยจะเป็น Ford นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหกห้า ล้าน คือ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่ Mitsubishi นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเก้า ล้าน คือ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าภาพเรียงเป็นอันดับหนึ่งถึงสี่นะครับ อันดับหนึ่งคือ Ford นะครับ อันดับสองคือ Toyota นะครับผม อันดับสามคือ Isuzu อันดับสี่คือ Mitsubishi นะครับ ราคาของ Toyota อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านนะครับ คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ Isuzu อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม มา ผมมาสรุปรายการว่า สี่ ยี่ห้อเนี่ย อ่า หกอย่างเนี่ย แรงหกอย่างเนี่ย อันไหนได้ อ่า ได้คะแนนมากที่สุดนะครับ เครื่องยนต์ Ford เอาไปกินนะครับ ระบบเกียร์ Ford เอาไปกินนะครับ อ่า ระ ระบบขับเคลื่อน Mitsu เอาไปกินนะครับ อ่า แล้วก็ เรื่องระบบความปลอดภัยผมขอให้สองยี่ห้อหลักนะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือ Ford กับ Mitsubishi ไม่เท่ากันนะครับ ผมให้คนละหนึ่งคะแนนคือ บางยี่ห้อมี บางยี่ห้อไม่มี แต่บาง คือมันมีมากครับ มีพอๆกันเลย แต่ว่าบางอันมี บางอันไม่มี มันสลับกันนะครับ แล้วก็เรื่องช่วงล่างนะครับ Ford เอาไปกินนะครับผม สำหรับผมนะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับ ต้องเน้นถูกไว้ก่อน ถูกกับความคุ้มค่า Mitsubishi เอาไปกินนะครับผม ก็ครับผม ผลรวมคะแนนออกมาแล้วนะครับว่าสี่ยี่ห้อหลักยี่ห้อไหนได้คะแนนได้มากที่สุดสำหรับตัวผมนะครับนะ อ่า ยี่ห้อ Ford ได้ไปสี่คะแนน Mitsubishi ได้ไปสองคะแนน Toyota กับ Isuzu ไม่ได้สักคะแนนสำหรับตัวผมนะครับ ไม่ใช่ว่าเจ้าตลาด Isuzu กับ Toyota ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ผมเทียบว่ายี่ห้อนี้อันไหนเด่นที่สุด ยี่ห้อนี้อันไหน อ่า เป็นรองนะฮะ คือ Ford กับ Mitsubishi เนี่ยเขาเป็น เขาเด่นมากกว่าสองยี่ห้อหลักครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าสองยี่ห้อนี้ไม่ดีนะครับ แค่ว่าไม่ดีนะฮะ คุณไปดูยอดขายนะสองยี่ห้อนี้ อยู่ในหัวตารางเลยนะครับ ไม่เคยขาด ไม่เคยลงมาอยู่ที่สามหรือที่สี่เลยนะฮะ สองยี่ห้อนี้เขาอยู่บนหัวตารางมาก่อน แต่ก็คือว่าเขาเป็นเจ้าตลาดนะ เขาอาจจะกักออปชั่นนิดหน่อยฮะ อ่า อาจจะรอ Toyota อ่า Minor Change ใหม่ สองพันยี่สิบ นี้นะครับ อาจจะได้ Toyota Safety Sense มาเพิ่ม อะไรต่างๆนานานะครับ แต่ว่าถ้า Toyota ไม่มา มีโอกาสร่วงไปที่สามได้นะครับ แต่ว่าเรื่องความทนทานก็สองยี่ห้อหลักก็ได้ไปมากกว่านะครับ คือชาวบ้านบ้านนอกอย่างพวกผมนะครับ ผมผมผมอยู่เชียงรายผมบอกไว้ก่อน คือความทนทานอะคนบ้านนอกอย่างพวกผมเนี่ยเขาจะให้ความเชื่อใจกับอีซูกับโตโยต้ามากมากมากกว่าครับ เพราะว่าอะไรหาง่าย ความทนทานสูงนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มันอยู่กับประเทศไทยมานานแล้วอะครับ คือแล้วก็คนนิยมใช้ด้วย อะไรหาง่ายอะไรพวกนี้ฮะ ตอนนี้ที่บ้านผมมีโตโยต้าม้ากระโดดอยู่ตัวคันหนึ่งหรือโตโยต้าอะไรอะไรสตาร์สตาร์สักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมเรียกมันว่าม้ากระโดด ปีนี้ผมซื้อมาแต่ปีอ่าปีห้าศูนย์นะฮะ อันนี้ผมซื้อมือสองมา มานะฮะ ปีห้าศูนย์ถึงปัจจุบันเนี่ยหกสามผมยกเครื่องมาแค่รอบเดียว หน้าปัดเรือนไมล์มันวิ่งไปประมาณแปดแสนนะฮะ ตอนนี้มันไม่วิ่งแล้วนะ เข็มไมล์ไม่กระดิกแล้ว แต่ว่ามันวิ่งไปที่แปดแสนกิโล ตั้งแต่มาอยู่กับผม ผมยกเครื่องมาแค่รอบเดียวนะ นี่คือความไว้ใจที่ชาวบ้านอย่างพวกผมให้กับโตโยต้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ